ค่ะ วันนี้ก็จะมาทำขนมปังไส้กรอกนะคะ การทำขนมปังไส้กรอกเนี่ยคือจริงๆแล้วน่ะนวดแป้งไม่เรียบร้อยแล้วก็ อ่าเขาเรียกนวดไว้จนมันฟูเนาะแล้วก็ให้ทิ้งให้มันฟูนะให้มันฟูนิดนึงแล้วก็มาทำแป้งให้มันแบๆนะคะแผ่นตรงนี้นิดนึงนะคะ แผ่นนะคะ เนี่ยแล้วก็เอาเนี้ยคลึงให้มันริ้วนิดนึงให้มัน ให้มันรีดแป้งออกไปให้มันบางนิดนึงนะคะ แล้วตรงชายเนี่ยเราก็ใช้ที่ตัดไอ้ขนมปังตรงนี้นะคะตัดตรงนี้ ออกมาเป็นสักสี่ชิ้นเนาะ เป็นริ้วๆแบบนี้สี่ชิ้นค่ะ แล้วก็ใช้ไส้กรอกนะคะไส้กรอกเนี่ยวางตรงนี้เลยค่ะวางแล้วก็ม้วนเข้ามาค่ะ ม้วนเข้ามาม้วนให้แน่นนิดนะคะม้วนให้แน่นนิดนึงพอเราเราเราไปอบมันจะได้ไม่ไม่ไอ้ไส้กรอกมันไม่โผล่ออกมามากเนาะเพราะเดี๋ยวเวลาพอเราเนี่ยจริงๆมันก็จะโผล่ออกมาค่ะอันนี้เราก็จับตลบขึ้นไปตรงนี้เลยนะคะเนี่ยแล้วก็พันตรงนี้ให้มันให้มัน หมุนนิดนึงนะไม่ต้องหมุนมากก็ได้นะบางบางทีก็ไม่หมุนแต่เราอยากหมุนให้มันแบบมี texture สวยดีเนาะ หมุนนิดนึงก็ไม่ได้ไม่ได้หมุนอะไรมากมายนะคะก็ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะคะแบบนี้อย่างที่เราซื้อทานทั่วๆไปนะคะนะก็จะเป็น <laughs> อ่าก็ช่วยพี่สาวเนาะทานทุกวันทานเองทุกวันนี้ช่วยหน่อยนะคะนี่ช่วยคนนิดนึง ต้องจับตรงนี้ดีเพราะว่าเวลาตอนอบเนี่ยมันจะเด้งมาตรงเนี้ย เดี๋ยวตอนอบเสร็จแล้วจะให้ดูนะคะ อันนี้เราตอนเรานวดแป้งแล้วก็พาดวางไว้นะนะคะก็เดี๋ยวทำได้ให้ดูอีกอันนะคะ ก็ใช้ตัวนี้ค่ะกลิ้งนะคะ รีดแป้งออกมารีดแป้งให้มันบางนิดนึงให้มันเป็นแผ่นๆยาวๆรีดออกมานะคะตรงนี้ นะคะ นี่เกะกะ เรายังไม่ชำนาญใช้มือช่วย <laughs> ใช้มือช่วยก็ได้นะตรงนี้นะ เสร็จแล้วก็ เราใช้นี่ค่ะตัดเป็นเส้นนิดนึง ค่ะ อันนี้เราก็ใส่ไส้กรอกเลยนะคะ ก็ม้วน ไส้กรอกอยู่ข้างในอ่ะเวลาเราอบมาขนมปังไส้กรอกเคยอย่างเงี้ยคุณทานบ่อยเนาะชอบ เวลาไปที่ร้านอะไรนะจำไม่ได้แล้วแต่ก่อนไปเซ็นทรัลก็ต้องเข้าร้านนี้นะร้านอื่นก็ไม่อร่อยของ ดูนึกไม่ออกนึกชื่อไม่ออกแล้ว คือเราไม่ได้ซื้อทานนานแล้วไงฮะเลยนึกไม่ออกแต่ก่อนเราจะซื้อที่ร้านก็ร้านดังที่ที่เซ็นทรัลนะร้านอื่นบางทีขนมปังก็ไม่อร่อยนะแต่นี่บอกได้เลยว่าอร่อยเท่ากับร้านที่เราไปทานเลยเนาะอร่อยมาก คือแป้งเนี่ยมันพอดีมากเลยแล้วก็เค็มนิดๆนะเราชอบอะไรขนมเนี่ยมันต้องมีเค็มหน่อยๆฝรั่งอาจจะไม่มีรสชาติเค็มแบบเราก็ได้แต่มันเค็มนิดเดียวนะติดปลายนิดนิดเดียวนะคะ นะคะในถาดนะคะอันนี้นะคะเดี๋ยวพอเราไปอบนะคะแล้วก็น่าทานมากๆบอกได้เลยที่บ้านเนี่ยทำขนมปังทานเองไม่ได้ทำขายนะคะเพราะทำขายทำไม่ไหวช่วงนี้ช่วงโควิดด้วยนะเราก็ถึงถุงมือไม่ใส่แต่เราล้างสะอาดเราอยู่กันแค่ไม่กี่คนนะอยู่กันสี่คนในบ้านนี้เนาะ